เอ่อสำหรับ Same Store ในเดือนตุลาคมนะคะก็พลิกเป็นบวกได้นะคะค่าเฉลี่ยของเก้าบริษัทแรกนะคะเก้าบริษัทที่เรา cover อยู่เนี่ยก็บวกได้ดีถึงประมาณ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของการบวกแรงของโมชิที่บวกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในเดือน ตุลานะคะซึ่งพลิกมาจากเอ่อ ลบ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกันยาที่ผ่านมานะคะโดยรวมแล้วจริงๆ Same Store Sales Growth นอกเหนือจากโมชิที่เรา mention ไปเนี่ยทุกตัวนะคะทุกบริษัทเนี่ยก็ปรับตัวได้ดีขึ้นเป็นส่วนใหญ่นะคะเอ่อหรือเอ่อถึงแม้ว่า บี เจ ซี จะไม่ได้บวกเพิ่มแต่ก็ยังเป็นอยู่ในแดนบวกที่ระดับใกล้เคียงกับเดือนกันยานะคะ สิ่งที่เป็นตัว support นะคะของเอ่อ consumption แล้วก็ same store sales growth ในเดือนตุลาเนี่ยก็จะมาจากเรื่องของทั้ง งบประมาณภาครัฐนะคะที่สามารถเบิกจ่ายได้ต่อเนื่องนะคะการ แจกเงินในส่วนของ Digital Wallet เฟสหนึ่งนะคะเป็น Cash Hand Out ให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตั้งแต่ปลายเดือนกันยาก็เป็นตัวช่วย ภาคการบริโภคต่อเนื่องในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนตุลาด้วยนะคะ ก็เลยทำให้เห็นตัวเลขโดยรวมเนี่ยค่อนบวกมากขึ้นนะคะ ถ้าดูแบ่งเป็นกลุ่มเนี่ยตัวฝั่งกลุ่มผู้บริโภค ผู้ค้าปลีกสินค้าจำเป็นเนี่ยยังมีตัวเลขที่ดีกว่านะคะเมื่อเทียบกับ ฝั่งของ Home Improvement นะคะแล้วก็จริงๆก็ดีกว่ากลุ่มฝั่ง discretionary ด้วยนะคะถ้าดูอย่างรายตัวยกเว้นโมชิเนี่ยก็ก็ก็จะเห็นว่า น่าจะสะท้อนภาพ ภาพของเงินที่เข้ามาในระบบผ่าน segment กลางล่างเนี่ยเข้ามานะคะแล้วก็ไปถึงส่วนของ เอ่อ เอ่อ staple นะคะได้ดีกว่านะคะซึ่งอย่างที่เรียนก็คือว่าถ้าดูจาก by บริษัทแล้วเนี่ยตัว โมชิเนี่ยบวกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะมีการ launch สินค้า merchandise ของ เอ็น ซี ที Dream เนี่ยเป็นตัวช่วยหลักถ้าเกิดว่าตัด การ launch สินค้าในกลุ่มนี้ออกไปเนี่ยเขาก็เป็นบวกประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตอนรองลงมาเนี่ยก็จะเป็นการบวกของทางฝั่ง ซี พี ออล แล้วก็ ซี พี เอ็กซ์ ที่บวกได้ถึง mid to high low to mid single digit หรือประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะก็เป็นทั้งภาพของอย่างที่เรียนก็คืองบประมาณภาครัฐนะคะแล้วก็เงิน การแจก Digital Wallet เฟสหนึ่งนะคะแล้วก็ฝนที่ซาลงนะคะก็เป็นส่วนช่วยในแง่ของ traffic แล้วก็ยอดขายในภาพเดือนตุลาด้วยนะคะ ทางฝั่งของ Home Improvement นะคะ มีทั้งสามบริษัทเนี่ย Home Pro Do Home แล้วก็ Global เนี่ยก็มี Same Store ที่เป็นบวกมากขึ้นนะคะ แต่ Home Pro เนี่ยยังอยู่ในแดนลบนะคะลบน้อยลงเฉลี่ยมาอยู่ประมาณลบ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะส่วน Mega Home ที่เป็นบริษัทที่อยู่ในกลุ่มของ Home Pro เนี่ยก็เป็นบวกได้ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ส่วน Global เนี่ย Same Store พลิกมาเป็น flat นะคะจากเดิมที่ลบลึกเหมือนกันนะคะประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ และดูโฮมก็มาเป็นบวกประมาณ สองถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะก็ได้แรงหนุนจากพวกงานเอกชนต่างๆที่มีความ เชื่อมั่นมากขึ้นแล้วก็เริ่มงานก่อสร้างในภาคต่างจังหวัดมากขึ้นก็ทำให้ demand ในกลุ่ม Construction Material เนี่ยปรับตัวได้ดีขึ้นนะคะ ส่วนฝั่งของ ซี อาร์ ซี นะคะ ซี อาร์ ซี จริงๆภาพรวมทั้งหมดในเดือนตุลาเนี่ยเป็นยังเป็นอยู่ในแดนลบอยู่นะคะประมาณสัก หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ว่าตัวเลขนี้ก็ดีกว่าในช่วงไตรมาสสามด้วยเหมือนกันนะคะ ตัวแฟชั่นเห็นการฟื้นตัวที่ดีนะคะสามารถบวกได้ mid single digit นะคะแต่ว่าตัวที่ยังกดดันอยู่จะเป็นฝั่งของ hardline นะคะที่ยังอยู่ในแดนลบนะคะทั้งเข้าใจว่าน่าจะอยู่ทั้งในส่วนของเวียดนามแล้วก็ไทยด้วยนะคะซึ่งอาจจะมีในส่วน บาง บี ยู ที่ยังมียังได้รับผลกระทบ ที่ที่ผู้บริโภคยังค่อนข้าง cautious spending ในกลุ่ม middle income อยู่นะคะข้อสังเกตก็คือสำหรับ การ report ในรอบนี้เนี่ยจะเห็นว่ามีสองบริษัทที่ same store อยู่ในแดนลบได้แก่ ซี อาร์ ซี และ Home Pro นะคะเราเชื่อว่าอาจจะเป็นผลภาพรวมสะท้อนถึง สินค้าในกลุ่ม Big Ticket Item เองที่ยังมีกำลังซื้อที่ไม่มากนะคะแล้วก็ภาคการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยหรือว่ากระตุ้นภาคการบริโภคจากภาครัฐเนี่ยยังไม่ได้เน้นเข้ามาอยู่ในกลุ่ม รายได้ปานกลางนะคะซึ่งเป็นกลุ่มลูกค้าหลักของทั้งสองบริษัทนะคะก็เราเชื่อว่าถ้าในระยะถัดไปเนี่ยมีมีมาตรการรัฐเข้ามากระตุ้นขึ้นมาอยู่ในกลุ่ม รายได้ปานกลางมากขึ้นนะคะเช่นเหมือนกับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีตอย่างพวก Easy e-receipt อะไรอย่างเงี้ยก็ก็จะช่วยในกลุ่ม middle income ที่เราเคยเห็นได้มากขึ้นนะคะอ่ะทีนี้ก็เป็นภาพ สำหรับเดือนแรกของไตรมาสสี่นะคะซึ่งจริงๆแล้วเราคิดว่าโมเมนตัมของ ของเงิน Digital Wallet ในเฟสแรกเนี่ยอาจจะไม่ได้ต่อเนื่องในช่วงสองเดือนหลังนะคะคงปัจจัยที่จะมาเสริมอาจจะเป็นเรื่องของฤดูกาลนะคะที่เป็น High Season ฝนที่น้อยลงไปนะคะการเบิกจ่ายที่คล่องตัวมากขึ้นการท่องเที่ยวที่ปรับตัวดีขึ้นตามฤดูกาลน่าจะเป็นตัวช่วยเสริมเข้ามาทดแทนนะคะเราเองก็ยังมองเป็นบวกนะคะสำหรับ sector commerce นะคะเราคิดว่าไตรมาสสี่ของปีนี้ก็น่าจะเป็น seasonal high เหมือนปกตินะคะแล้วก็คิดว่าน่าจะดีกว่าเมื่อเทียบกับปีที่แล้วโดยโดยเฉพาะเมื่อเปรียบเทียบ มาจากการบริโภคจากฝั่ง ท่องเที่ยวที่จะดีขึ้นนะคะก็แล้วก็ top pick เรายังเป็น ซี พี โอ นะคะซึ่งเราคิดว่า performance แล้วก็เรื่องของผลการดำเนินงานก็ยังค่อนข้าง strong นะคะเมื่อเทียบกับภาพรวมค่ะก็ เนื้อหามีประมาณนี้ค่ะ
โอเคครับพี่ทิพย์ครับ ขอถามนิดนึงอะครับตัว ตัวโมชิอะครับที่เราเห็นภาพ Same Store Sales Growth มันเติบโตค่อนข้างแรงเนี่ยมันเป็นภาพของการที่มัน just recover มา normalize มาจากในช่วงก่อนหน้าที่มัน แย่ที่มันมีเรื่องตัว supplier อะไรอย่างนี้หรือเปล่าแล้วหรือว่ามันโตดีจริงๆแล้วมันแซงช่วงก่อนหน้าที่มันแย่ไปแล้ว
ก็อย่างที่เรียนก็คือว่ามันมีทั้งมันมีสองปัจจัยการฟื้นตัวก็ส่วนหนึ่งนะคะแต่การฟื้นตัวเนี่ยอาจจะไม่ได้สะท้อนผ่าน Same Store Sales Growth สักเท่าไหร่เพราะว่าเอ่อมันเป็นลักษณะของการเปรียบเทียบของ year on year เนอะแต่ว่าก็บอกได้ว่าภาพรวมเนี่ยก็ดีขึ้นนะคะแต่ว่าถ้าแล้วก็อีกเรื่องนึงก็เป็นเรื่องของการ launch สินค้าที่เกี่ยวข้องกับการเป็น sponsorship ให้กับศิลปินเกาหลี เอ็น ซี ที Dream เนี่ยก็ได้รับการตอบรับที่ดีซึ่งถามว่ามันมันจะมีต่อเนื่องไหมปกติเขาเองก็เป็นสปอนเซอร์ อยู่กับ เอ็น ซี ที มาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะเพียงแต่ว่า timing ในการ launch สินค้าสินค้าที่เกี่ยวข้องกับศิลปินเนี่ยอาจจะไม่ได้ตรงกันนะคะอาจจะต้อง ให้สอดคล้องกับเรื่องของการทัวร์หรือว่าเรื่องของการออกอัลบั้มต่างๆของทางศิลปินด้วยนะคะมันก็เลย ทำให้เห็น same store ที่มัน spike ขึ้นมานะคะแต่ว่าข้อดีก็คือว่าการ มันเป็นกลุ่มสินค้าที่ให้ margin ที่ดีแล้วก็ draw traffic เข้ามาใน store ได้ดีนะคะไม่ใช่ การขายเฉพาะตัวเวลาเวลา draw traffic เข้ามาเนี่ยมันก็ไม่ได้ขายได้เฉพาะ merchandise ที่เกี่ยวข้องกับศิลปินเท่านั้นนะคะมันก็พ่วงไปกับสินค้าอื่นๆได้ด้วยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามถ้าเราตัดประเด็น impact ของของ merchandise ที่เกี่ยวข้องกับศิลปินออกเนี่ยตัว same store ของโมชิที่เป็นสินค้าอื่นๆนะคะก็บวกได้อยู่ในระดับที่ดีพอสมควรนะคะน่าจะมาจากทางส่วนของการขยาย ภาพของ category ต่างๆนะคะมีการเพิ่มสินค้าหลาย category เข้าไปนะคะมีสินค้าใหม่ๆที่เขาก็ทำสม่ำเสมอเนี่ยก็บวกอยู่ประมาณสิบมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น double low teen นะคะก็ก็ก็ถือว่าเป็นการฟื้นตัวได้ดีนะคะอาจจะเป็นภาพที่สะท้อน ผล ผลบวกจาก เงิน Digital Wallet เฟสแรกด้วยนะคะเขาก็มีได้ประโยชน์จากส่วนนั้นบ้างด้วยเหมือนกันนะคะก็อาจจะถ้าจะดูแล้วเนี่ยก็อาจจะต้องดูต่อเนื่องในช่วงเดือนพฤศจิกาธันวานะคะน่าจะเห็นภาพชัดขึ้นแต่เราก็เชื่อว่าน่าจะเป็นบวกมากกว่าปีที่แล้วที่อาจจะบวกอยู่ในกรอบแค่ low single digit อะค่ะ
โอเคครับคือตัว เอ็น ซี ที เนี่ย ต้องบอกว่าไม่น่าเชื่อว่า มีผลกระทบค่อนข้างเยอะนะครับน้องแถวๆนี้ก็ มองว่า เป็นตัว incentive อันหนึ่งนะที่จะไปซื้อของของโมชิ
ได้ได้ยินศักน่าจะได้ยินไหมคะ
ครับ ขอถามคำถามอีกนิดนึงนะครับพี่ทิพย์ในส่วนของตัว ซี พี โอ อะครับ ที่เห็นตัว Same Store Sales Growth เนี่ยมันเร่งขึ้นมาเนี่ย อันนี้มันเป็นผลของ seasonal effect หรือเปล่าในเชิงของการที่ว่าเดือนตุลาเนี่ยมันมี Golden Week มีคนจีนเข้ามาเพิ่มขึ้นหรือว่า underlying trend พื้นฐานแนวโน้มที่เราเห็นเนี่ยมันดู
อืม อืม
consumption มันฟื้นจริงครับ
อ๋อมันมันมันน่าจะมาจากฝั่ง tourism ที่มันฟื้นตัวมากกว่านะคะฝนที่น้อยลงนะคะ traffic ใน store ก็บวกมากขึ้นจริงๆก็มาจากทางส่วนของที่เป็น ต่างจังหวัดแล้วก็เออไม่ใช่ค่ะท่องเที่ยวแล้วก็ในในประเทศด้วยก็เป็นช่วงที่มีการท่องเที่ยวเยอะนะคะในประเทศมันช่วงปิดเทอมของเด็กด้วยการท่องการเดินทางก็อาจจะมีเยอะกว่าช่วงปกตินิดหน่อยนะคะก็แล้วก็จริงๆก็อาจจะมีผลบวกกับเอ่อ money ที่ คือคือเงินที่เข้ามาในภาคการการเบิกจ่ายคือรวมๆเนี่ยส่วนส่วนใหญ่แล้ว ซี พี โอ เนี่ยถ้าเป็นภาพของการฟื้นตัวรวมๆเนี่ยเขาเองก็ค่อนข้างจะได้ประโยชน์ด้วยแต่ก็เชื่อว่าหลักๆก็น่าจะมาจากเรื่องของส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องของท่องเที่ยวที่ดีขึ้นค่ะ